กันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากเห็นใครลำบากเอามาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบานค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอกฉันรักจริงไม่ได้หวังกอบครองถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ สิค่าแชร์ ไม่มีส่งแน่ใช่ไหม ไม่อยากไป รบกวนฉันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม ขอบคุณเจ้า
โอ้โห น้องตุล6 ขวบเองค่ะนะคะได้ข่าวว่าปีที่แล้วน้องตุลก็มาเยือนเวทีนี้ใช่ไหมคะลูก ตื่นเต้นไหมคะ
เจ้า ไม่เจ้า
ไม่เจ้าโอ้โห เป็นยังไงบ้างวันนี้หายตื่นเต้นหรือยังตุลหายตื่นเต้นยังคะ
เจ้า
หายแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้นะคะมาฟังคำแนะนำนะคะจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านดีกว่านะคะว่าเมื่อสักครู่นี้น้องตุลเนี่ยแสดงเป็นอย่างไรบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะหายเหนื่อยหรือยังลูกหายเหนื่อยหรือยังคะ
ไม่เลย
เต้นสุดฤทธิ์เลยเมื่อกี้นี้
เต้นด้วยร้องด้วยแล้วก็
ค่ะ
เสียงไม่ตกเลยด้วย
ค่ะ
ทัวร์แค่นี้เองนะคะก็ถือว่า แสดงได้ดีแล้วก็น่ารักสมวัยด้วยนะคะดูแล้วเพลินดีเหมือนกันนะคะสำหรับน้องตุลนะคะ
ค่ะ
ครูการว่าไงคะครูการ
คือเท่าที่ฟังดูแล้วเนาะคือจังหวะเนี่ยแทบจะไม่หลุดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อิจฉามากที่อายุเท่านี้หนูอายุเท่าไหร่คะ
6 ขวบ 6 ขวบเจ้า
6 ขวบอ๋อ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบตอนนั้นครูการยังเล่นหมากเก็บอยู่เลยลูก
ฉันอาจจะไม่ ขอบคุณค่ะ
ตอนไหนคะ เมื่อกี่ปีที่ผ่านมา
คือจะบอกว่า ยินดีด้วยนะคะสำหรับ ความสามารถสำหรับเด็ก6 ขวบเนี่ย
อือฮึ
วันนี้ครูการให้แบบ สุดยอดเลยเนาะแล้วก็อยากให้แนะนำเนาะฝากไปถึงผู้ปกครองเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งหยุดที่จะสนับสนุนนะคะ ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แน่ว่าวันหนึ่งน้องตุลอาจจะได้ไปอยู่เวทีระดับประเทศก็ได้ใช่ไหม
โอ้โห
ถูกต้อง
ถูกไหมคะ เชิญค่ะ
คือเพียงแค่ว่าเนี่ยครูคนอื่นเขาพูดไปหมดแล้ว แต่ว่าอยากจะเพิ่มในเรื่องของ
ค่ะ
การพัฒนาการต่อไปแล้วกันนะคะ ถ้าสมมติหนูเพิ่มลูกเล่นมากกว่านี้ลูกการแสดงมันก็จะไม่เรียบไปอย่างเดียวนะคะ มันจะมีเป็นช่วงไหนช่วงเด่นเนี้ยช่วงที่แบบเรารู้สึกว่า มันน่าจดจำกว่านี้หนูน่าจะเพิ่มเติมในส่วนนี้ แล้วก็ฝากไปถึงผู้ฝึกสอนนิดนึงในเรื่องของการตัดต่อเพลงนะคะ คือจะมีปัญหานิดนึงในช่วงของรอยต่อนะคะ ถ้าสมมติทำให้มัน smooth กันนะคะ ให้มันต่อเนื่องกันมากกว่านี้ โชว์มันก็จะดูไม่ติดขัดนะคะ
อืม
ซึ่งโดยรวมทุกอย่างแล้วอ่ะน้องมีดีของตัวเองอยู่แล้วเพียงแค่นำส่วนอื่นมาเสริมมันก็จะได้
ค่ะ
ความสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ เท่านั้นเองนะคะ
โอเค
น้องตูนเก่งมากลูก
โอเคขอบคุณค่ะนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องตุลนะคะขอคะแนนกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่อยู่ที่นี่นะคะว่าถ้ารักน้องตุลนะคะเชียร์น้องตุลให้กำลังใจน้องตุลด้วยโดยโหวตนะคะ
บ๊ายบาย
ทีมที่2นะคะให้น้องตุลขอกำลังใจจากทุกท่านเลยค่ะ
ก็วันนี้นะเจ้าน้องตุลทำดีที่สุดแล้ว ขอคือพ่อแม่พี่น้องและคณะกรรมการช่วยเป็นกำลังใจและช่วยโหวตให้น้องตุลด้วยนะเจ้ายินดีเจ้า
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องตุลด้วยนะคะราชินีลูกทุ่งน้อยของเรานะคะตอนนี้นะคะ